นี่ จะให้ให้มันลงไปเอาของมันบอกว่าไม่ใช่เวลา เอกคุงมึงกล้ามึงกล้าตอบกูเลยเหรอว่าไม่ใช่เวลาตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเจอกู ฮะ
พี่เอาพี่พูดคือว่า
มึงกล้าพูดกับกูแบบนี้เหรอนี่กูใคร
ไม่เป็นครับคือใครใครคือโกต๋องเหรอก็ใช่ดิ
ฮะ เออนี่ใครนี่ใคร
ก็โกต๋องรู้ไหมว่าถ้าโต้เล่นมอง
กูให้คนมาตามมึงไปเนี่ยกูมีเสื้อผ้าให้มึง
ป้าโต้ป้าผมรู้แล้วเดี๋ยวผมจะ
แล้วทำไมถึงถึงพูดว่าไม่ใช่เวลา
โกต๋องอันนี้ไม่ใช่ประเด็นเชื่อผมดิ
ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่เวลาล่ะ
แว่นแตกแต่แว่นแว่น
มึงรู้ไหมกูเสียใจแค่ไหนให้คนขึ้นมาตามมึงเนี่ย
ไม่ใช่ เดี๋ยว เด็กเตะครับเออ
ลงไปกูก่อน ลงไปกูก่อนมึงจะเอาไหมเสื้อผ้ารองเท้าเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่า
เมื่อวาน เอฟ ซี น้องเบิร์ดเขาเขาเขาซื้อแล้วเขาเขาแบ่งมาเขาบอกให้เอกคุงด้วย แหมพ่อสเตฟาน มึงจ้าใช้คำนี้กับกูเลยเหรอ
ขอให้เทียบเขากลัวเทียบเทียบแบบเดิมนะ
ลงมาลุก
ไปอย่างนี้นะไม่
ไปไปเอาของก่อนเดี๋ยวกูจะไปแล้วเอาเฮ้ย ไปเร็วมึงจะเอาให้เดี๋ยวกูจะจะไปกันแล้วลงมาเลย
เอานี่ไว้นี่เหรอ
ที่หลังอย่าพูดจาแบบนี้นะพ่อไม่สบายใจเลยพูดแบบเนี้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวเอามันอันบิ๊กไม่เจอ
แล้วเสื้อผ้าไปไหน
เสื้อเสื้ออยู่นี่แค่นี้พอเดี๋ยว
อาใส่เสื้อใส่เสื้อก่อน
ไม่บ้าไม่บ้าเดี๋ยวบายไม้ไซ
ใส่เสื้อก่อน
เดี๋ยวบายไม้ไซ
จะเอาจะเอาไหม
ไม่เดี๋ยวบายไม้ไซว่าใส่ตรงนี้
จะเอาไหมตาลงมากับกูก่อนเลย
นี่นี่นี่ไลท์นะไลท์ไลท์เป็นเล็บนะเล็บเล็บเล็บคือเล็บเล็บ
เหรอ ฮะ
เล็บมือแดง
นี่ไปเอาวิกใครมาเนี่ย
เออนั่นแหละ
ฮะ
นั่นแหละประเด็น
อ่ะลงไปเร็ว
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึง
แหมพ่อสเตฟาน
คือว่าถามว่าอันนี้แล้วใช่
ฮะ
เน่เน่นะ
พ่อพ่อสเตฟาน
ไม่ คือว่าอันเนี้ย ยังไม่ใช่
สวัสดีเอฟ
เสียเสียเสียฟอร์ม
ซีก่อนสวัสดียังไม่ได้สวัสดี เอฟ ซี
เอฟ ซี เสียเหรอไม่เสียหรอก
สวัสดีสวัสดีสวยอ่ะเขาอยากเห็นเขาอยากเห็นมึงไหว้สวยนะ
คำว่าเสียเขาใช้เงินเคยยาก สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไหว้ไม่ได้จริงๆ
ว่าไม่ได้ขอถือของเยอะ
เพราะว่าเราหลอนในตัวมันเลยมันสั่นตัวตัวเมีย
จ้าพ่อรูปหล่อ
เขาเริ่มหลอน
พ่อสีสวัสดี เอฟ ซี ยังครับลูกสวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีครับไอ้คุงมานี่ ไอ้คุงมานี่ เห็นพระไหม เอฟ ซี บอกให้ไลค์ให้หน่อยก็จะไลค์แป๊บหนึ่งเนี่ย นี่ของเอกคุงมังเอกคุง เอฟ ซี เขาให้มึงนี่ เอฟ ซี เขาให้เอกคุงนี่
มันขึ้นในเบอร์หรือเปล่า
นี่
เมาจริงเนี่ยเราต้องเอาคืนเอาคืนเชื้อราขึ้นแดดลงเช้าไม่ได้
นี่ นี่นี่ นี่มึงดูเนี่ยมาดูก่อนสิ เอฟ ซี ก็ให้มาเสื้อสวยๆเนี่ยบ้าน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 แม่น้องเบิร์ดเขาเนี่ย
ประเด็นน่ะ เออ เนี่ยถามว่ามันคือเรื่องน้ำบอลแซดแหละ
ไม่เอาทิ้งไปก่อน
มันจะอ่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้เอาคืนมา
ไม่เอาเดี๋ยวกูเตะทิ้งหมดแล้วเร็ว
ไม่ โอสองไม่ใช่ประเด็นประเด็นนี้คือประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นคือเดี๋ยวประเด็นนั้นก่อน
เอา
แล้วดีใจตื่นเต้น
นี่นี่ นี่รองเท้านี่อ่ะนี่
ไม่ใช่ประเด็นนั้นไม่ใช่ประเด็น
มานี่ก่อนมึง ขอบคุณคนนี้ก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณพี่กุ้งพัท
เออลงมาแล้ว
ขอบคุณพี่กุ้งพัทยาก่อน
พี่กุ้งพัทยาครับเดี๋ยวผมส่องกระจกตรงตรงหากลางว่า
พูดเพราะพี่กุ้งพัทยาครับ
ขอบคุณพี่พัทยาแต่เป็นตัวผู้นะครับ
ขอบ
เดมนั้นน่ะ
พี่กุ้งพัทยาครับขอบคุณมากครับสำหรับเสื้อผ้าที่แบ่งให้ผม
เดนเด้ ขอบคุณครับเสื้อผ้าพี่กุ้งพัทยานะครับผมแดกขี้กุ้งไม่เป็นครับ
นี่กูจะไปแล้ว
เออ จะไปไหนเดี๋ยวดูหน้าก่อน
นี่มึงจะเอาไว้เนี่ยเสื้อผ้านี่ขอขอเอา
ตรงนั้นเหรอวะ
เอาใส่นะแล้วอย่าทิ้งนะรองเท้าใส่รองเท้า
ผมไม่ได้ตีหมา
ใส่รองเท้าเอา แล้วอย่าทิ้งนะรองเท้าใส่ใส่ได้ไหม
รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองใส่ดูก่อน
มันกี่สไตล์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกระจก
เฮ้ยใส่ได้พอดีเลยเว้ยเออเออแสดงกูรู้ไซส์มึงเว้ย
นั่นแหละประเด็นนี้แหละ รู้ไซส์สิว่าพี่ชายก็คือพี่ชาย
ฮะ
สเนลแปลว่ากลิ่น
อ่าเดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่อยู่นะ
หอมด้วยความรู้สึก ไม่มีวันจาง
เดี๋ยวผมเออกอดกอดเออเดี๋ยวเออ
ว่า
เออเดี๋ยวกู
ตัดกรรมการไม่ลงวีระ
เออเออ เออเดี๋ยวกูไม่อยู่นะอยู่บ้านนะ
หรือเมื่อบดินทร์เดชา ต้องอยู่บ้านไปก่อน
เดี๋ยวเออเดี๋ยวคืนเดี๋ยวกลับมานะ
ผมไม่ใจต้อง นะว่าผมไม่ได้รถนะ
กูอยู่บ้านนะเดี๋ยวกลับมานะ
ผม
อ่าเอฟ
ไม่ใจต้องหนีรถนะไม่ใช่เดี๋ยวว่าประเด็นหนังนะเดี๋ยว
ซีครับอ่าอ๋ออ๋อ อ่ะ เดี๋ยวพ่อจะเดินทางแล้วฝากเสื้อ เอฟ ซี อย่าเพิ่งให้มันนะนี่ให้ เอฟ ซีเห็นเฉยๆว่าให้มันแล้วแต่เก็บไว้ก่อนมีเกลียงยีนให้มันจะใส่ใส่ไปเชียงใหม่ไง
เขาออกรายการไปแล้วนี่ผมเอง ที่แดงใจร้องให้ต่อหน้าแดงไม่ใช่นั่น
เดี๋ยวดูว่าจะเอามันไปเปล่า
นั่น
ถ้าเอาไปต้องอยู่กับผมนี่แหละ
ใครว่าสุภาแก้วว่าไว
อ่าเอฟ ซีสวัสดี เอฟ ซีแล้วจะไปแล้วจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่
ลงไลฟ์เดี๋ยวงานค้างกีตาร์ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกล่อมมันก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เรา
ติดตามกล่องกล่อมไปเทียบก่อนเดี๋ยวกล่องลงใจหลุดไม่ได้
กอดกูหรือยังวันนี้วันนี้กอดกูหรือยัง
บทลงโทษฉันวันนี้ทำไมเธอไม่จำว่า
วันนี้กอดกูหรือยังไม่ต้องหอมแก้มนะกอดเฉย
หนังเอเดียที่ไหนเฮ้ยคดีว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
ๆโอเคสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับเดี๋ยวไลฟ์ลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยว
ต้องต่อนั่งร้านต้องต้องต่อนั่งร้าน
ตอนเย็นค่อยไลฟ์ใหม่
ตอนเย็นเฮ้ยเดี๋ยวการไลฟ์แล้วไลฟ์กลายว่าอีเอสทำพวกเราแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอสแล้ว ทำว่านั่นแหละรถรถพยาบาลช่วยมาหน่อย
มึงฟังกูก่อนสิมึงฟังกูก่อน ลาสิก่อน
ลาแล้วจ้ะ
สวัสดีครับไว้ไว้ไว้สวยๆทีขออยากเห็นไว้สวยๆทีอยากเห็นมึงไว้สวย
ลาแล้วแก้วตา นี่เห็นไหมเขาเล่นมากฮะตลอดออกเปิดว่าลาแล้วแก้วตาสยันสัญญาบอกว่าเดี๋ยวค่อยจำ เป็นดาวนั้นเป็นดาวพิฆเนศ
โอเค
พยธิดาใช่ไอไอชาติที่ตาย
โอเคโอเคสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็น
สวัสดีครับคนละเรื่องเดียวกัน